สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ผู้ชมที่ผ่านทางเข้ามารับชมในช่องมั่วสั่ว Channel ครับ วันนี้ก็ ออกหมายกัน เป็นบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ ตอนนี้ก็ หกนาฬิกาสิบนาทีนะครับ วันนี้ทางผมเองจะพาท่านผู้ชมนะ มาตามล่าปลานิลน็อคน้ำกันครับสำหรับเช้านี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ไปครับเช้าๆแบบนี้เราไปตามล่าปลาน็อคน้ำกัน ไปเลยครับไป ลุยกัน นู่นครับท่านผู้ชม มันไม่ถึงกับไอ ปลาน็อคน้ำนะครับ มันจะขึ้นห่างจากน้ำประมาณสัก ฝ่ามือนี่แหละนะครับ แต่มันไม่มันไม่ได้ขึ้นลอยผิวน้ำนะ มันไม่ถึงกับไอปลาน็อคน้ำนะครับ ก็คงต้องซัดแบบนั้นแหละ มันเห็นไม่ค่อยชัดครับท่านผู้ชม ต้องซัดแล้วล่ะนะครับ โอ้โดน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  โดนไม่โดนครับโดนอยู่โดนอยู่ โดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่ ย้อนกลับมาทางเดิมเนี่ย ทางที่ผมยิงนี่แหละนะครับ โอ้ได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 ้ตัวนี้ ไม่ติดไม่ติด โอ้ โอ้ภาพอาจจะสั่นนิดนึงนะครับท่านผู้ชม ดูผมยืนครับ กิ่งเล็กๆมันโยกนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ไซส์สวยเลยไซส์โล สวยสวยสวย นู่นแหละนะครับข้างล่างนู่นแหละ โยนไป อึ๊บ นู่น ข้างล่างนู่นแหละ เอาครับลุยกันต่อ เรียบร้อย <coughs> โดนละ นี่เข้าพงหญ้าเหมือนเคย เช่นเดิม เอ้ยไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า เอ้ยตัวเล็ก ตัวน้อยตัวน้อย <coughs> โอ้ เสียไปไหนวะ ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก แต่ก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะ เนี่ย นี่เลยครับ อ้วนมาก โอ้ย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 อย่าดิ้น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  จะดิ้นทำไมเนี่ย นี่ท่านผู้ชม โอ้ยอย่างอ้วน